หนูนาจะซื้อหวยเกรนเลขหกสองจะถูกไหมคะคืนนี้ค่ะหกสองมีโอกาสถูกนะคะหกสองดีค่ะไพ่ดีค่ะมีโอกาสถูกนะคะหกสอง ขอบคุณค่ะสำหรับใจส้มนะคะ คุณป๊อปปี้เลิฟนะคะ คุณเป้ยคนชื่อ เดี๋ยวนะ คุณเป้ยคนคุยชื่อฟิล์มคิดยังไงกับเราคะ